ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิป Unbox สินค้าจากร้านมงคลไฟฟ้าของเรานะครับก็สำหรับ EP นี้นะฮะเราพามาเจอกับเตาปิ้งย่างนะครับที่มีฉายาว่าอิ่มทั้งอำเภอเลยนะครับเพราะว่าเป็นเตาปิ้งย่างที่มีลักษณะ ใหญ่มากนะครับเป็นไซส์ที่ว่าใหญ่สุดเลยที่ อันนี้ว่าร้านเราเคยจำหน่ายมาเนี่ยอันนี้ไซส์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับจะมีตัวหม้อน้ำซุปตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นตัวถาดที่ไว้สำหรับปิ้งย่างนะครับจะเป็นยังไงนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับก็อันนี้เป็นของ MITSUMARU นะครับรุ่น AP-MC55 นะครับ นะฮะ แค่กล่องก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันสินค้าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีตัวโฟม กันกระแทกมา1กลุ่มนะฮะ แกะออกมานะครับก็จะมีตัวหม้อน้ำซุปนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์เนี่ยจะอยู่ ในนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ตัวกระทะปิ้งย่างนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นพวกคู่มือนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ก็นี้นะครับ ก็ ใหญ่มากเลยคุณผู้ชมนี่ขนาดผมชายอก3ศอกนะถือยังแทบจะไม่ไหวเลยนะ ครับก็ลักษณะเตาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะสี่เหลี่ยมยาวๆผืนผ้ายาวๆนะครับมีที่จับพลาสติกหนาแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นสแตนเลสปิดกันมือไปโดนความร้อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไว้ช่องสำหรับเสียบปลั๊กไฟนะครับตัวนี้เนี่ย กินไฟโหดมากนะคุณผู้ชม ตัวนี้กินไฟนะครับพิกัดอยู่ที่ 3,200 วัตต์กันเลยทีเดียวประมาณ 14 แอมป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอาไปใช้งานก็แนะนำว่า ต่อตรงกับเต้ารับที่บ้านได้จะดีมากนะครับเพราะเต้ารับที่บ้านเรารับ 16 แอมป์เนาะแต่ถ้าต่อปลั๊กพ่วง ธรรมดาทั่วไปไม่อยู่แล้วต้องเป็นปลั๊กพ่วงบล็อกยางซึ่ง ร้านเราเนี่ยก็มีแถมไปให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อจากทางร้านเราก็ไม่ต้องไปวิ่งหาใช้ปลั๊กพ่วงที่แถมให้ต่อใช้งานได้เลยนะครับไม่ไหม้ สายไม่ละลายขั้วไม่ละลายแน่นอนนะครับ นะก็เป็นสุด Exclusive สำหรับร้านเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นฝาแก้วปิดตัวหม้อน้ำซุปนะครับ ในตัวหม้อน้ำซุปก็จะมีอุปกรณ์นะครับตัวนี้ จะเป็นสายไฟที่เอาไว้สำหรับ จ้ำนะครับเข้าไปที่ตัวเครื่อง นะครับเป็นตัวปรับอุณหภูมิแยกระหว่างตัวกระทะนะครับกับตัวหม้อต้ม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่จุ๊บไฟบ้านนั่นเอง นะครับเวลาเชื่อมต่อก็ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไปมันก็จะเข้าล็อกเป็นแม่เหล็กดูดของมันนะตึ๊บเข้าไป นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นถาด ที่ไว้สำหรับรองน้ำมันสำหรับตัวกระทะปิ้งย่างนะครับ เวลาใส่ก็จะใส่ไปข้างๆของตัวเตาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวฝาจับ ตัว ฝาแก้วใสตัวนี้นะครับ ที่จับก็ต้องประกอบเองนะครับ แต่ว่ามี คู่มือสอนอยู่นะครับทำไม่ยากประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับ มีใบรับประกันสินค้าของมิตซูมารุ มีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาไทย อ่านง่ายนะครับ สินค้าได้รับมาตรฐาน ISO ผลิตในโรงงานในไทยนะครับ แล้วก็มีมก.ถูกต้องทุกอย่างนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ทีนี้เนี่ยจะให้ดูนะครับว่าตัวผิวของตัวหม้อ น้ำซุปเองหรือตัวกระทะเองตัวนี้จะเป็นเคลือบเทฟลอนสีดำลายหินอ่อนนะครับ นะแล้วก็มี ตัวขั้นกลางสามารถใส่ได้2น้ำซุปนะครับ ส่วนตัว กระทะเวลาที่เราจะใส่ตัวถาดรองน้ำมันนะฮะจะมีที่ใส่ข้างๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย นะครับ อีกข้างนึงก็ใส่อย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็นี่ฮะเป็นการ พรีวิวสินค้าตัวนี้ให้ดูคร่าวๆกันนะครับว่า อลังการขนาดไหนคือใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จริงๆรองรับ สำหรับคนที่จัดกินปิ้งย่างโอเคถ้าเกิดเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับ10คนขึ้นไปไงก็รองรับ ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะร้อนเร็วเดือดไวแต่กินไฟ 3,200 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ที่บ้านนะแต่ว่าบ้านคนรุ่นใหม่ๆมิเตอร์ 15 แอมป์ก็คือสบายอยู่แล้วนะครับรองรับกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นบ้านสมัยก่อนเนี่ยมิเตอร์ 5 แอมป์ก็อาจจะ เครียดนิดนึงนะฮะว่ามิเตอร์มันจะ overload หรือเปล่านะครับ นะก็สำหรับใครที่สนใจจะไปปาร์ตี้สังสรรค์ช่วงปีใหม่เนาะทำกิจกรรมรวมญาตินะครับ เราชอบรับประทานปิ้งย่างหรือสุกี้ก็แนะนำเป็น AP-MC55 ของ MITSUMARU เลยรับประกัน 3 ปี แผ่นทำความร้อนนะฮะแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นรับประกัน 1 ปีด้วยกันนะครับ ซื้อจากทางร้านมงคลไฟฟ้าศรีวิไลวานิชของเรา แถมฟรีปลั๊กพ่วงที่ได้มาตรฐานรองรับกำลังไฟตัวนี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแยกไปหาซื้ออีกบางทีสเปคไม่ได้นะครับไม่อีกนะครับ เราแถมไปให้เลย จบครบจบในที่เดียวเลยก็ฝากไว้ด้วยครับ สั่งซื้อได้นะครับช่องทาง Shopee ศรีวิไลวานิช Lazada และก็โทรนะฮะใครที่สะดวกโทรก็โทรสั่งได้เลยครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวเราพบกันกับการ unbox คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ